เที่ยวไต้หวันรอบนี้ได้ที่พักฟรี สี่ วัน สาม คืน ได้กินทุกอย่างที่อยากกิน จะเสียเงินเท่าไหร่ มีสรุปท้ายคลิปจ้า เริ่มจากหาตั๋วเครื่องบิน ได้เป็นของ อี วา แอร์ซื้อในงานไทยเที่ยวนอก คนละ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถึงไทเปตรงไปบูธไต้หวันลัคกี้แลนด์ แต่เราไม่ต้องลุ้นเพราะเราได้รางวัล Accommodation Voucher มา จากการร่วมสนุกกับเพจการท่องเที่ยวไต้หวันแฟนเราก็ได้ด้วยเหมือนกัน รวมทั้งหมด หมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน จองโรงแรมและส่งเมลแจ้งกับโรงแรมเรียบร้อยว่าจะใช้ voucher ตั้งแต่อยู่ไทยอ๋อแล้วก็ซื้อซิมก่อนมาด้วย ห้า วัน สิบ จี บี ราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท นั้นนั่ง City Air Bus สาย หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ไปลงซีเหมินติงพอพักแถวนั้นพอดี คนละ หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์ไต้หวัน แต่วันมาถึงคือฝนตกฉ่ำมาก แล้วก็รอรถบัสนาน กว่าจะนำมาถึงซีเหมินติงใช้เวลาเกือบ สอง ชั่วโมง พอถึงก็ไปเช็คอินที่โรงแรมโชว์โฮเทลโรงแรมคือดีมาก
สาม
มีน้ำเปล่าขนมมาม่าฟรี ในตู้นี้คือฟรีหมดเลย ตอนเช้าบางวันมีแซนด์วิชด้วยจ้า อร่อยมาก ฝากกระเป๋าแล้วออกไปหาอะไรกิน วันแรกก็คืออยู่ที่ซีเหมินหมดเลย เก็บขนมทุกร้านที่อยากกิน วันนี้เสียเงินไปทั้งหมด ห้าร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน วันที่สองมาหาอะไรกินแถวไทเป Main Station สถานีเขาใหญ่มาก ร้านค้าร้านขนมเยอะสุดๆ จากนั้นเดินไปย่านซงซาน แวะไปดูขนมที่นิโกะโฮเทล แล้วก็เดินไปหาของกินที่ตลาดกลางคืนหนิงเซีย และซื่อหลิน วันนี้กินเยอะเลยเสียเงินไปประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ไต้หวันได้ วันที่สามไปมูกันบ้าง พาไปที่วัดหลงซาน และก็แวะกินหมูกรอบมาตอนเช้าคือไม่มีคิวเลย แล้วก็เดินไปร้านหวังสบอก็ไม่มีคิวเหมือนกัน เลยนั่งรถไฟไปเดินเล่นแถวไทเปวันโอวันใหญ่ร้านค้าเยอะของกินเยอะเดินสนุกมาก จบด้วยตลาดกลางคืนเหลาเหอ ของกินเยอะแถมอร่อยเราชอบตลาดนี้ที่สุด วันนี้กินของค่อนข้างแพงเลยเสียเงินไปประมาณ สองพัน ดอลลาร์ไต้หวันได้ วันสุดท้ายเริ่มต้นวันด้วยมื้อเช้าสไตล์ไต้หวันซื้อขนมและของฝากก่อนแล้วเราก็ซื้อเยอะมาก เฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวันอาจจะเยอะหรือน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยจ้า ถึงเวลาไปสนามบินขอเปลี่ยนมานั่งรถไฟดีกว่า ใช้เวลาแค่ ห้าสิบ นาทีเอง มาถึงก็ทำ tax refund แล้วก็หาอะไรกินก่อนขึ้นเครื่อง ขากลับกลับกับแอร์เอเชียได้ตั๋วมาในราคาคนละ ห้าพัน บาท รวมค่าน้ำหนักกระเป๋าคนละ ยี่สิบห้า กิโลแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นตารางสรุปค่าใช้จ่าย คือเราหมดกับค่ากินและค่าของฝากเยอะ บางคนอาจจะน้อยกว่านี้อีกจ้า เป็นการไปเที่ยวไต้หวันครั้งแรกที่ประทับใจมาก ได้กินของอร่อยๆ แถมได้ที่พักฟรี ใครสนใจคลิปรีวิวของอร่อยๆในไต้หวัน ฝากกดติดตามหน่อยไว้คลิปหน้าจะมาทำรีวิวให้จ้า